หลังจากฟอร์ดเปิดเผยแร็กบรรทุกสิ่งของแบบยืดหยุ่น และยังมีการนำรถเข้ามาทดสอบในไทยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการเปิดตัวออกมาแล้วในออสเตรเลีย กับ Ford Ranger PLATINUM แน่นอนว่านำการตกแต่งแนวหรูแบบเดียวกับ Everest PLATINUM ลงในกระบะ Ranger รุ่นนี้นั่นเอง โดยมาพร้อมการตกแต่งใหม่หลายจุดรอบคัน พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 ความน่าสนใจต่างๆ จะมีรายละเอียดดังนี้ Ford Ranger PLATINUM เป็นรุ่นย่อยใหม่ล่าสุดในออสเตรเลีย วางตำแหน่งไว้สูงกว่า Wildtrak การตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์นั้น ได้แก่โลโก้อักษร PLATINUM บริเวณฝากระโปรงหน้า ประตูคู่หน้า และบริเวณฝาท้าย แน่นอนว่าการตกแต่งจะเป็นโครเมียม เช่นเดียวกันกับกระจังหน้าโครเมียมเพิ่มความหรู หน้าตาตัวรถจะใกล้เคียง Ranger Sport นะครับ ซึ่งใต้กระจังหน้าจะตกแต่งสีดำเงา ตัดสีเงินกันชนหน้าและกันชนท้าย นอกจากนี้ยังทำสีหลังคาดำด้วยนะครับ ทางด้านล้ออลลอยจะเป็นลายใหม่ 20 นิ้ว พร้อมยาง HT จาก Goodyear ขนาด 255/55 R20 มีฝาปิดกระบะ Power Roller Shutter โช้คผ่อนแรงฝาท้าย และไฮไลท์คือแร็กบรรทุกสิ่งของแบบยืดหยุ่น Flexible Rack System ราวหลังคาปรับเป็นคานขวางได้ และ sport bar ด้านหลังปรับเลื่อนได้ ตามการใช้งานได้ถึง 5 ตำแหน่ง รองรับสิ่งของที่มีความยาวแตกต่างกันไปนั่นเองเบาะนั่งได้รับการหุ้มหนังสีดำ พร้อมลวดลายในการตัดเย็บแบบพิเศษ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง พร้อมจดจำตำแหน่งเบาะคนขับ มีแถบโลโก้ PLATINUM กลางเบาะคู่หน้า พรมปูพื้น และบริเวณฝาเก็บของคอนโซลหน้า พวงมาลัยและเบาะนั่งปรับอุ่นได้ หน้าปัดมีหน้าจอ 12.4 นิ้ว ซึ่งยกมาจาก Ford Ranger Raptor นั่นเองนอกจากนี้ยังมีเสียงพรีเมียมจาก B&O ลำโพงทั้งหมด 10 ตำแหน่ง ในส่วนขุมพลัง จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่มีพละกำลังสูงสุดของกระบะ Ranger นั่นคือดีเซล V6 ขนาด 3,000 ซีซีเทอร์โบ ให้กำลัง 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ออโต้ 10 จังหวะ และขับเคลื่อน 4 ล้อ full time ส่วนราคาจำหน่ายในตลาดออสเตรเลียอยู่ที่ 76,990 เหรียญ หากคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,833,000 บาท การผลิตจะมีขึ้นในเดือนเมษายนปีหน้า และพร้อมขายในเดือนพฤษภาคม นอกจากจะมีการเปิดตัวในออสเตรเลียแล้ว ตลาดยุโรปมีการเปิดตัวพร้อมกัน แม้โดยรวมจะมีการตกแต่งใกล้เคียงกันนะครับ แต่ความแตกต่างก็มีด้วยกันหลายจุด ทั้งชุดแต่งราวหลังคาและ sport bar เป็นการยกมาจาก Ranger Wildtrak หลังคาเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีฝาปิดกระบะ และไฟท้ายไม่ได้เป็น Full LED ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับ แต่น่าเสียดายที่หนึ่งในนั้นไม่มีตลาดเมืองไทย แม้จะมีการนำรถเข้ามาทดสอบก็ตาม ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเมืองไทยจะมีโอกาสได้ใช้หรือไม่ หรือในช่วงใดมารอลุ้นกันครับ